ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านบังดลข้าวหมกไก่ทอดของดีย่านติวานนท์ วันนี้ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสเมนู signature ของเรา ซึ่งก็คือเซตข้าวหมกกระด้งและเซตข้าวยำน้ำบูดูค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอร่อยกันแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นที่เซตแรกนะคะ เป็นเซต ข้าวยำน้ำบูดูค่ะ เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีการทานให้ดูนะคะ ก็คือเอาน้ำบูดูนะคะราดลงไปในตัวข้าวอย่างนี้ได้เลยค่ะ มันเป็นน้ำบูดูสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ ที่เคี่ยวมาแล้วมีทั้งรสชาติหวานอมเค็มแล้วก็หอมน้ำบูดูค่ะ ตามด้วยการบีบมะนาวลงไปนะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบมะนาวมากชอบรสเปรี้ยวหน่อยก็จะบีบใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ค่ะ เอาแค่สองชิ้นพอค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นส้มโอนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ มะม่วงค่ะ แครอทนะคะ ดอกอัญชันค่ะ ถั่วงอกค่ะ แตงกวาค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ เป็นมะพร้าวคั่วค่ะ แล้วก็ ปลาป่นนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเค ก็ได้เวลา รับประทานแล้วค่ะ อร่อยเหมือนเดิมไม่ค่อยเปลี่ยนเลยค่ะ เป็นเมนูที่สำหรับ ต้องการความ healthy นะคะ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือซุปของทางร้านเรานะคะ ลูกค้าที่สั่งเมนูข้าวหมกไก่กระด้งก็สามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นซุปไก่นะคะ ซุปไก่ทางร้านจะเป็นซุปไก่แซ่บสูตรเฉพาะของบังดลนะคะ หรือว่าจะเบื่อไก่แล้วเราก็จะเลือกเป็นซุปปลาหมึกได้นะคะ ชิ้นก็จะโตๆอย่างนี้ทุกหม้อเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเซตข้าวหมกไก่กระด้งนะคะ signature ของทางร้านเราค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะมาสาธิตวิธีการทานนะคะ แล้วก็จะแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เหลืองนะคะ เป็นไก่ต้มเหลืองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ทอดสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็จะเป็นไก่กอและนะคะ คล้ายๆไก่ย่างชุบเครื่องกะทิอะค่ะ แต่จะเป็นสูตรของทางบ้านนะคะ เดี๋ยวจะ ลองทานให้ดูนะคะ คุณลูกค้าก็แค่ตักข้าวนะคะ แล้วก็ เลือกไก่ที่อยากจะทานนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะทานเป็น signature ของทางร้านเราคือไก่กอและนะคะ ก็ ทางร้าน เซตเอาไว้ให้เป็นเซตสำหรับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็จะทานได้เซตนี้ได้ประมาณสี่คนทานนะคะ ก็ เดี๋ยวทานให้ดูค่ะ เป็นข้าวหมกผสมกับกอและค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยค่ะ ทุกอย่างยังอร่อยเหมือนเดิม ตั้งแต่สูตรของป๊านะคะ คุณพ่อของแหม่มจนถึงตอนนี้ก็อร่อยค่ะ อยากให้ทุกคน ได้มาลองข้าวหมกของครอบครัวเราค่ะ แล้วจะหลงรักข้าวหมกของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะแหม่มก็ยืนอยู่กับบังดลค่ะ คุณพ่อของแหม่มเองค่ะ ที่เป็นเจ้าของเมนูเจ้าของสูตรนะคะ นอกจาก signature เราแล้วก็ยังมีเป็นเมนูใต้ต่างๆอีกมากมายนะคะ พร้อมทั้งเครื่องดื่มค่ะ ก็หวังว่าจะได้ให้บริการทุกท่านนะคะ อยากให้มาได้รับประทานอาหารจากครอบครัวเราค่ะสำหรับวันนี้แหม่มบังดลแล้วก็ร้านบังดลนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะป๊า